สวัสดีค่ะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยเด็กดีมีคุณธรรม ในหน่วยเด็กดีมีคุณธรรม เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเด็กดีมีความอ่อนน้อม เด็กดีมีความรับผิดชอบ เด็กดีมีน้ำใจ เด็กดีมีความซื่อสัตย์ เด็กดีมีความพอเพียง วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับเด็กดีมีความอ่อนน้อมค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ คุณครูมีนิทานมาฝากเด็กๆค่ะ นิทานเรื่องเด็กดี ณ โรงเรียนแห่งหนึ่ง มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าน้องมีนา น้องมีนาเป็นเด็กที่น่ารักร่าเริงสดใส พูดจาไพเราะอ่อนหวาน มีกิริยามารยาทเรียบร้อย อ่อนน้อมถ่อมตน ให้ความเคารพผู้ใหญ่ ทุกๆวันก่อนที่จะไปโรงเรียน น้องมีนาก็จะไหว้คุณพ่อคุณแม่ทุกครั้ง เมื่อถึงโรงเรียน น้องมีนาเจอกับคุณครู น้องก็จะยกมือไหว้ทำความเคารพคุณครูทุกครั้ง พร้อมกับกล่าวคำทักทายคุณครู น้องมีนาเป็นที่รักและที่เอ็นดูของทุกๆคนในโรงเรียน แต่มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าน้องทอม ชอบเกเรเพื่อนและแกล้งเพื่อน และมีกิริยาที่ไม่น่ารักทำให้ทอมนั้นไม่มีเพื่อนและก็ไม่มีใครรัก น้องมีนาเห็นทอมนั่งอยู่คนเดียวก็เลยเข้าไปคุยด้วย ทอม เรานั่งด้วยคนได้ไหม อย่ามายุ่งกับฉัน ทอมพูดแบบนี้ไม่น่ารักเลย รู้ไหมเป็นสาเหตุที่ทำให้เพื่อนๆไม่อยากเล่นกับทอม ทอมต้องพูดจาไพเราะ อ่อนหวานรู้จักให้ความเคารพผู้ใหญ่ และต้องไม่แกล้งเพื่อน ทอมจะได้เป็นที่รักของทุกคน จริงเหรอ จริงเหรอ ทอมจะทำตามที่บอกนะ หลังจากที่ทอมทำตามที่มีนาบอก ทอมก็กลายเป็นเด็กดี มีเพื่อนเยอะแยะมากมายและเป็นที่รักของทุกๆคน เด็กๆอยากจะเป็นเด็กดีเหมือนมีนาและก็ทอมไหมล่ะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันค่ะ ว่าเด็กดีมีความอ่อนน้อมนั้น เขาปฏิบัติตนอย่างไรบ้าง มารยาทไทยเป็นสิ่งที่เด็กๆทุกคนควรปฏิบัติเพื่อเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมอันดีงามของไทย มารยาทในการไหว้ ในการแสดงความเคารพของคนไทย จะแสดงความเคารพโดยการไหว้ ซึ่งแสดงถึงความมีมารยาทของคนไทยที่มีความอ่อนน้อม และการเคารพผู้ใหญ่ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีงามที่ทำให้เรานั้นมีวัฒนธรรมที่สวยงามในสังคม และอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข มารยาทในการพูด พูดจาไพเราะกล่าวคำสวัสดีเมื่อเจอคุณพ่อคุณแม่ คุณครู หรือผู้ใหญ่ที่มีอายุมากกว่า พูดให้มีหางเสียง ผู้ชายมีคำลงท้ายด้วยคำว่าครับ ผู้หญิงมีคำลงท้ายด้วยคำว่าค่ะ รู้จักพูดกล่าวคำขอบคุณเมื่อได้รับของจากผู้ใหญ่ หรือได้รับการช่วยเหลือ รู้จักกล่าวคำขอโทษเมื่อทำผิดหรือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน มารยาทในการยืน เมื่อเรายืนต่อหน้าผู้ใหญ่หรือยืนสนทนากับผู้ใหญ่ เราควรยืนแบบสำรวม ยืนตัวตรง เท้าชิด ก้มศีรษะลงเล็กน้อย ถือว่าเป็นการให้เกียรติผู้ใหญ่ และการยืนที่ไม่ควรทำก็คือยืนเท้าเอวหรือหันหลังให้กับผู้ใหญ่ เพราะถือว่าเป็นการไม่แสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่นะคะ มารยาทในการเดิน เมื่อเดินกับผู้ใหญ่ควรเดินตามหลังผู้ใหญ่และเว้นระยะห่างพอสมควร หรือหากเดินผ่านผู้ใหญ่ที่นั่งอยู่ ควรเดินผ่านในลักษณะค่อมตัวลงเล็กน้อย แล้วค่อยๆเดินผ่านอย่างสำรวม ถือเป็นการแสดงความนอบน้อมต่อผู้ใหญ่ มารยาทในการนั่ง หากเด็กๆนั่งต่อหน้าผู้ใหญ่โดยการนั่งเก้าอี้ เด็กๆควรนั่งให้สำรวม ไม่ควรโยกเก้าอี้ไปมานะคะ หรือถ้าหากนั่งพื้น เด็กๆก็ควรนั่งพับเพียบ เก็บปลายเท้าให้เรียบร้อย ไม่ควรเอามือเท้าเอว หรือเอามือกอดอกนะคะ เมื่อเด็กๆมีมารยาทที่ดีงามแล้ว มีความเคารพและความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ สิ่งที่เด็กๆควรยึดถือปฏิบัติอีกอย่างนั้นก็คือ ความกตัญญู ความกตัญญูก็คือการรู้คุณและการตอบแทนบุญคุณต่อผู้ที่มีพระคุณต่อเรา เด็กๆก็สามารถแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณได้ เช่น เป็นเด็กดี เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่และคุณครู ตั้งใจเรียนหนังสือให้คุณพ่อคุณแม่ได้ภูมิใจ ช่วยงานบ้าน ช่วยงานเล็กๆน้อยๆที่ตนเองทำได้ ดูแลท่านเมื่อเจ็บป่วยหรือแก่ชรา ให้ความเคารพแสดงความเคารพรู้คุณต่อคุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่ เด็กๆได้เรียนรู้ถึงมารยาทการเคารพผู้ใหญ่ การอ่อนน้อมถ่อมตน การกตัญญูต่อผู้มีพระคุณแล้ว เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ การมีมารยาทในการไหว้คือข้อใดคะ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อไหนคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ข้อ 2 นั่นเอง เด็กๆเก่งจังเลยค่ะ เดินผ่านผู้ใหญ่ควรปฏิบัติอย่างไร ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อไหนคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ข้อ 1 นั่นเอง ข้อใดคือการแสดงความกตัญญู ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อไหนคะเด็กๆ ติ๊กตอก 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 ใช่แล้วค่ะ ข้อ 2 นั่นเองคือการแสดงความกตัญญู เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ